สวัสดีครับผมวันนี้พบกับบุญหลายสายสูงนะครับจะมาให้ทีเด็ดบอลคู่ เวสต์แฮมยูไนเต็ดกับเซาแธมป์ตันนะครับ เจ้าบ้านเวสต์แฮมนะครับ ผลงานในภาพรวมในช่วงหลังของพวกเขานั้นก็ต้องบอกว่า ฟอร์มค่อนข้างเบิงแผ่วลงไปหลายนะครับ เพราะเกมในลีกหกเกมหลังสุด พวกเขาเก็บชัยมาได้เพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นนะครับ เป็นการชนะหนึ่งเสมอสองแพ้ไปถึงสามเกมด้วยกัน ขณะที่ทีมเยือนอย่างเซาแธมป์ตันนะครับ ผลงานโดยภาพรวมในช่วงหลังของพวกเขานั้นก็ต้องบอกว่าฟอร์มยังมีแต่ส่งกับสุดมาอย่างต่อเนื่องนะครับ เพราะเกมในลีกหกเกมหลังสุดบ่สามารถสามารถเก็บชัยมาได้เลยนะครับ เป็นการเสมอและแพ้มาอย่างละสามเกมด้วยกัน และเกมนี้เซาแธมป์ตัน ต้องมาเจอพวกเขาจะต้องบุกมาเจอกับทีมเจ้าบ้านที่แม้ว่าฟอร์มในลีกช่วงหลังของ ผลงานที่เบิงแผ่วไปหลาย แต่ถ้าเทียบกันเบิงจากฟอร์มภาพรวมนั้นมองว่าเจ้าบ้านอย่างเซาแธมป์ตันเองพวกเขาก็ต้องค่อนข้างเบิงมีทรงกว่านะครับ และเบิงคาดหวังได้มากกว่า ทางด้านทีมเยือนที่ฟอร์มยังเบิงมีแต่ทรงกับสุดมาอย่างเดียวเท่านั้นก็อยู่พอสมควรนะครับเฮ็ดให้เกมนี้เชื่อว่าโอกาสทีมเจ้าบ้านอย่างเวสต์แฮมยูไนเต็ดจะกลับมาลุ้นเก็บสามแต้มได้นะครับ ฟันธงครับ เวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับ แม้ว่าฟอร์มในลีก หลังผลงานเบิงแผ่วลงไปหลายก็ ก็ตามนะครับ แต่ถ้าเทียบเบิ่งกันจากทางด้านทีมเยือน ที่ฟอร์มยังมีแต่ส่ง กับสุดมาอย่างเดียวเท่านั้นนะครับ เพราะไหลชัยลีกต่อเนื่องมาแล้วถึงหกเกมด้วยกันนะครับ จังใดก็ เวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับ ได้กลับมาลุ้นเก็บสามแต้มได้ในลีกนะครับ สำหรับใครมาคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากเป็นกำลังใจให้ช่องบุญหลายด้วยครับ ขอบคุณครับ